สวัสดีค่ะ สมาชิกศูนย์สร้างสุขทุกวัยเกียกกายทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เก๋จะมาเสนอวิธีการประดิษฐ์ดอกไม้จากกระดาษทิชชู่นะคะ ขั้นตอนการทำจะเป็นยังไง ติดตามได้เลยค่ะ ตอนนะคะก็จะมีกระดาษทิชชู่ กรรไกร ลวด แล้วก็ฟอลาเทปค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ ก็เอากระดาษทิชชู่ที่เตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ ฉีกออกมา แล้วก็เอามาพับ พับครึ่ง พับครึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ตัด
สาม
เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอามาพับค่ะ พับจับจีบนะคะ ทบไปทบมา
สาม
ค่ะ เมื่อพับครบแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วเราก็นำลวดนะคะ ลวดที่เตรียมไว้ ลวดจะมีความยาวประมาณ แปด นิ้วนะคะ แล้วก็เอามาคล้องตรงกลางกึ่งกลางทิชชู่นะคะ นี่นะคะ คล้องแล้วเราก็หมุน หมุนลวด หมุนลวดนะคะ หมุนเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่นะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อได้ลักษณะนี้นะคะ ก็คลี่กระดาษทิชชู่นะคะ ดึงขึ้นมาทีละชั้น ดึงนะคะ ทีละชั้น เมื่อคลี่กระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วเราก็นำฟอลาเทปที่เตรียมไว้นะคะ มาพันนะคะ เราดันกระดาษทิชชู่ขึ้นมา แล้วก็พัน พันด้านบนเลยนะคะ ด้านบนของกระดาษเลย ค่ะ เมื่อพันฟอลาเทปมาจนถึงปลายแล้วนะคะ เราก็เอากรรไกรค่ะ มาเล็มนะคะ เล็มด้านบนทิชชู่นะคะ ให้มันเท่ากัน เมื่อเสร็จแล้วจะเป็นดอกไม้ลักษณะนี้นะคะ เราก็นำมาใส่แจกันหรือแก้วน้ำนะคะ ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ตกแต่งนะคะ ตามห้องตามใจชอบของเราได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกไม้ที่ประดิษฐ์จากกระดาษทิชชู่ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ สมาชิกลองทำตามกันดูนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจศูนย์สร้างสุขทุกวัยเกียรติกายนะคะ เราจะมีคลิปดีๆ มานำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ